อาการสะดุดครับ เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
เช้าวันเสาร์นะครับกับ สมาชิกของใหญ่ยนต์จูนนิ่งต้องขอบคุณ ทุกคันนะที่ให้ความไว้วางใจให้ดูแลรถยนต์แต่ละคันนะ รถคันนี้มาจากไหนครับ
มาจากสุโขทัย
สุโขทัย
ครับ
อาการรถเป็นไง
รถสะดุดตอนเช้าครับ แล้วก็ตอนเครื่องเย็นก็สะดุดครับ วิ่งไม่ขึ้น
ซ่อมอะไรมามั่ง
ก็โอเวอร์ฮอลเครื่องครับ โอเวอร์ฮอลเครื่อง
สะดุดวิ่งไม่ขึ้นต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องเลยเหรอ
เอ่อตอนนั้นเกิดจากชาร์ปละลายครับ
อ๋อชาร์ปละลาย
ครับ ชาร์ปละลาย
พอหลังจาก ทำเครื่องไปแล้วรถวิ่งไม่ออก
ครับ
แล้วตอนเช้าสะดุดด้วย
ใช่ครับ ตอนเช้าสะดุด
แล้วแก้มากี่ที่แล้ว
ก็สามสี่ที่ครับ
ไม่หาย
ไม่หายครับ
อืม แล้วคิดว่าวันนี้มันจะหายไหมเนี่ย
ก็ มั่นใจครับ
ใช่ มาถึงว่าป้องกันฆ่าเชื้อยัง
ป้องกันแล้วครับ
<coughs> ต้องระวังตัวเองนะต้องฆ่าเชื้อนะอ้าวเดี๋ยวบ่ายๆก็รู้ได้กลับบ้าน
ครับครับ ครับ <laughs> ครับ
ว่าจะได้ไม่ได้นะ อ้าว
ตอนนี้มาทดลองขับภาคสนามครับกับ Toyota Corolla นะครับ เดี๋ยวมาสอบถามชื่อสมาชิกนะครับ
ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ กิตติภูมิครับ
เดินทางมาจาก
ชื่อ มาจากสุโขทัยครับ
สุโขทัยเลยนะ
ครับ สุโขทัย
เมื่อเช้าบอกอาการไปแล้วใช่ไหมครับ
บอกแล้วครับ
ว่า
อาการสะดุดครับ เร่งไม่ค่อยขึ้นครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ดีขึ้นแล้วครับ
รอบเครื่องยนต์เป็นไง
ปกติแล้วครับ
ปกติ อาการโหลดที่เคยเป็น
ก็ หายแล้วครับ หายแล้ว
การขับขี่ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้นครับ
อัตราเร่งนะ
อัตราเร่งมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ
ตอนที่ไปลองขับครั้งแรกบอกว่าเห็นบอกมีเสียงดัง
ใช่ ตอนนี้หายแล้วไม่มีแล้ว
บอกไปลองรอบ ทีมช่างบอกว่าเป็นที่อะไร
เป็นที่ไฟครับ ไฟมันอ่อนไปหน่อย
อืมอืม
เขาตั้งไฟแก่ให้ตอนจอดข้างทางครับ เมื่อสักพักนี้ แล้วก็หายเลยครับ
อ๋อ
เป็นเหมือนเดิมแล้วตอนนี้
เสียง
มั่นใจขึ้นนะ
เสียงดีขึ้นใช่ไหม
เสียงดีขึ้นครับ
ตอนนี้นะ ลองอัตราเร่งนะครับ การเปลี่ยนเกียร์เป็นไงตามการตอบสนองของเกียร์
ลื่นครับลื่น ลื่นขึ้น
เลื่อนขึ้นใช่ไหม
ลื่นขึ้น ลื่นขึ้น
พอใจไหมครับที่มาอยู่
พอใจ พอใจครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสมาอีกครับ
มาอีกนะ
ครับ เดี๋ยวชวนเพื่อนๆที่ใช้รถยนต์มาใช้บริการครับ
วันนี้ อยู่ทั้งวันเลย
ครับ อยู่ทั้งวันเลย
มาตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับ เป็นคันแรกเลยใช่ไหม
เดิน
คันแรกเลยนะครับ
คันแรกครับ
แล้วก็ อาจจะกลับคันสุดท้ายด้วยนะครับ เพราะว่า
<laughs>
คุยกับอาจารย์ใหญ่ต่ออีก
ใช่ เพลินเลย
เพลินเลยนะ วันนี้พูดคุยกับอาจารย์ใหญ่ได้สาระ
ครับ
ความรู้ ทั้งเรื่องรถทั้งเรื่องพระ
<laughs>
<laughs> นะครับ อาอยากฝากอะไรถึงสมาชิกครับที่ใช้รุ่นนี้
ก็ อยากให้ดูแลบำรุง บ้างนะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นรถมันก็เก่าแล้วนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ
รถกี่แสนโลครับเนี่ย
ก็ อะไรว่า มันสามแสนกว่าโลครับ
สามแสนกิโลกี่ปีครับ
ครับ ก็ยี่สิบ
ยี่สิบ
น่าจะยี่สิบปีได้แล้วครับ
ปี โอ้โหน่าจะนานอยู่เนาะ
ครับ ปีสองพันหนึ่งอะครับ
สองพันหนึ่งเลย
ครับ
นะครับก็ถือว่ารถใช้งานหนัก
ใช่
รถใช้งานมายาวนานก็ต้องบำรุงรักษาหน่อย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นี้ก็ทำการ ปรับตั้งระบบวาล์ว
ครับ
นะครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์
ครับ
เซ็นเซอร์น้ำนะครับเปลี่ยนกรองเบนซิน
ครับ
อะไรยังอยู่เลยเนี่ย เนี่ย ครับกรองเบนซิน อะไรทุกตัวนะครับที่เราเปลี่ยนไปก็จะกลับคืนให้ นะครับมีอะไรเสียแล้วก็ดูการจ่ายไฟ
ครับ
นะครับมาดูเรียบร้อยแก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ
รวมไปถึงการถอดปีกผีเสื้อออกมานะคะ เพื่อทำการปรับจูนค่าใหม่ค่ะ เพื่อเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็เพื่อให้เครื่องยนต์มีอัตราเร่งที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำประกอบเข้ากับระบบเครื่องยนต์นะคะ เพื่อที่จะทำการเทสทดสอบในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็มีการบำรุงรักษาค่ะ ด้วยสารเสริมประสิทธิภาพ บี ที วัน Super Treatment นะคะ ช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีดนะคะ ช่วยขจัดคราบเขม่าที่เกิดจากการเผาไหม้นะคะ ลดการอุดตันที่หัวฉีดด้วยค่ะ แล้วก็บำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ ลดการสึกหรอของระบบเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้า เกียร์วืด และสุดท้ายนะคะ ก็คือสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายนะครับก็ อยู่ในราคาที่มาตรฐาน นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสมาชิกท่านใดที่มีปัญหาเดียวกันนะครับสามารถโทรมาสอบถามมาก่อนได้ว่า อาการเป็นอย่างนี้นะครับเบื้องต้นจะรักษายังไงนะครับมีค่าใช้จ่ายเบื้องต้นยังไงทำอะไรบ้าง
ครับ
นะครับหรือว่าจะสอบถามเส้นทางการเดินทางนะครับหรือว่า อู่ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับในชมรมรถช่างด้วยใจก็ มีอยู่ด้วยกันสี่ร้อยอู่ นะครับทั่วประเทศก็โทรสอบถามได้ครับ ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาที่นี่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็มีอู่ในสาขาในเครือนะครับเกือบทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube ครับวันนี้ต้องส่ง สมาชิกโตโยต้าคันนี้กลับบ้านครับสวัสดีครับ